คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาที่รถของคุณพัง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วันนี้เราขอแนะนำศูนย์บริการชัยรักษ์มอเตอร์ร้อยเอ็ดศูนย์บริการมาตรฐานรักษาระเบียบวินัย โดยการทำตามหลัก 5 ส 1. สะสาง
การแยกระหว่างของที่จำเป็นต้องใช้กับของที่ไม่จำเป็นขจัดของที่ไม่จำเป็นทิ้งไป
2. สะดวก
การจัดวางของที่จำเป็นต้องใช้ให้เป็นระเบียบ สามารถหยิบใช้งานได้ทันที
3. สะอาด
คือการปัดกวาดเช็ดถู สถานที่สิ่งของ อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องจักรให้สะอาดอยู่เสมอ
4. สุขลักษณะ
หมั่นดูแลรักษาความสะอาดของตัวเองให้พร้อมให้บริการอยู่เสมอ
5. สร้างนิสัย
คือการรักษาและปฏิบัติ 4 ส หรือสิ่งที่กำหนดไว้อย่างถูกต้องจนติดเป็นนิสัย
แล้วคุณจะทนอยู่กับบริการเดิมๆทำไม ลองมาใช้บริการที่ชัยรักษ์มอเตอร์ร้อยเอ็ดนะครับ